การตั้งค่า Tone Analog ซี ที ซี เอส เอส ทั้งการรับและการส่งสัญญาณ การตั้งค่า Tone Analog ส่วนมากจะตั้งเพื่อหนีสัญญาณรบกวน และต้องการคุยกันเฉพาะกลุ่ม เมื่อตั้งค่าโทนแล้ว เราจะไม่สามารถรับสัญญาณภายนอกหรือช่องสัญญาณหลักได้ ขั้นตอนการเข้าสู่เมนู กดปุ่มฟังก์ชัน แล้วตามด้วยหมายเลข หก จะปรากฏสัญลักษณ์ Off ให้หมุนปุ่ม Dial เลือก ซี ที ซี เอส เอส แล้วให้กดฟังก์ชัน จากนั้นกดฟังก์ชันอีกหนึ่งครั้ง ตามด้วยหมายเลข เก้า จะปรากฏค่า Tone Analog ภาครับ ให้หมุนปุ่ม Dial เลือกค่าโทนที่ต้องการ เมื่อได้ค่าโทนภาครับที่ต้องการแล้ว ให้กดปุ่มฟังก์ชันอีกหนึ่งครั้ง เพื่อตั้งค่าโทนภาคส่ง และให้หมุนปุ่ม Dial เพื่อเลือกค่าโทนภาคส่งที่ต้องการ จากนั้นให้กดปุ่มฟังก์ชันเพื่อยืนยันการทำงาน และกลับสู่หน้าจอหลัก ทั้งหมดนี้คือวิธีการตั้งค่า Tone Analog ซี ที ซี เอส เอส ทั้งการรับและการส่งสัญญาณ